เป้าเดียว
เป้าเดียวรู้เลยวัดกัน
เป้าเดียวรู้เรื่อง
เป้าเดียวพอ
ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ
เป็นกูซะงั้น
ไม่เรายังไม่ได้กำหนดนี่ว่าชนะหรือแพ้เป็นคนอุ้ม
อ้าว
เอ้า
คนชนะได้เลือกไง
อันก็แน่นอนอยู่แล้ว
อ่า
คุณก็อุ้มผมไปดิ
อ่าได้
สิบห้าวินะครับ สิบห้าวิถ้าเจ้าหญิงนะครับพร้อมเดี๋ยววอลต้องหันหันข้างต้องให้หยินเออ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 มันจะได้อุ้มได้
กลายเป็นอันนี้กลายเป็นหน้า
เออเออพร้อมมาทางไหนมาทางขวาเออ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 พร้อม
อ่าอันนี้ถนัดกว่า
ไปลุยสิบห้าวิ หนึ่ง หนึ่งพันหนึ่งหนึ่งพันสองหนึ่งพันสามหนึ่งพันสี่
นับจากหนึ่งพันเหรอ
หนึ่งพันห้าหนึ่งพันหกหนึ่งพันเจ็ดหนึ่งพันแปดหนึ่งพันเก้าหนึ่งพันสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม
สันสัน
หนึ่งพันเลยเหรอ
หมุนด้วยหมุนด้วยสิบสี่สิบสี่สิบห้าโอเค ปรบมือโอ้โหนี่เกินด้วยโอ้โหแข็งแรงโอ้โหโอ้โห
อะไรครับเนี่ย
ไม่ไม่ใช่บ้านจะลงโซฟา